สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี สาวน้อยเพชรบ้านแพง เอฟ ซี น้องอิงครับ มาพบมาพ้อกับบ่าวโทนในช่องทองพูนแบ้น้อยน้องอุ๋งอิงครับ บรรยากาศหลังเต้ยลาครับพี่น้อง กับมินิคอนเสิร์ตข้างคอกวัวครับ ที่บ้านน้องอุ๋งอิงเนาะครับเนาะ ตอนนี้ก็ทีมงานคอนวอยก็เริ่มสิเก็บพื้นที่ครับ สาด อุปกรณ์หม้อแหกแตกกระโปครับ เก็บทำความสะอาดเมียน ส่วนตู้ลำโพงครับ ตู้ลำโพงนี่ค่อนข้างสิมีน้ำหนักแน่เนาะพี่น้องเนาะ เฮาก็สิมาไล่เก็บเมียนเก็บสายทีละอย่างทีละอย่างครับ แต่ว่าตอนนี้คือเฮาเก็บเมียนทางเฮือนก่อนครับ เฮาสิเก็บเมียนทางเฮือนก่อนครับพี่น้อง ทางเฮือน เมียนเก็บปัดกวาดทำความสะอาด นึ่งข้าวเฮ็ดกับข้าวแล้วก็ไอ้เฮ็ดอยู่เฮ็ดกินเนาะ แต่งอยู่แต่งกินแล้ว ส่วนทางนี้เฮาสิมาเก็บเมียนทีหลังครับ การเก็บเมียนพวกนี้คือเฮาก็สิเอาผ้ามาเช็ด เช็ดฝุ่นเช็ดดินออกในสายในสายไฟในสายเครื่องในสายลำโพง แล้วก็ตู้ลำโพงต่างๆ เฮาก็สิเช็ดทำความสะอาดแล้วเฮาจั่งค่อยสิเอาเก็บครับ นี่คือการเก็บของคอนวอยเนาะครับเนาะ เพราะว่าเฮาโดนๆเฮาใช้เทื่อหนึ่งครับพี่น้อง เฮาใช้มื้อนี้แล้วมื้ออื่นมื้อนี้เฮาก็เก็บเข้าเมี้ยนไว้จนกว่าพู้นล่ะครับ หลังปิดวงครับ น้องอุ๋งอิ๋งแล้วก็แม่เอกพ่อหน่อย แม่แม่หน่อยพ่อเอก เดินทางกลับมาเฮาจั่งค่อยสิได้มาบรรเลงต่อเนาะครับเนาะ ก็เมื่อคืนหลังจากที่เลิกจากหม้องนี้แล้วทีมงานหมอลำก็ได้ไปต่ออยู่ที่หมอลำซิ่งบ้านดงบังครับ จนหมอลำซิ่งเลิกครับพี่น้อง <laughs> เขาชวนบ่าวโทนอยู่บ่าวโทนบ่ไป <laughs> บ่ไปครับพี่น้อง เนื่องจากว่านั่งเบิ่งเขาไอ้ร้องเขาลำแล้วเมื่อยครับ เห็นเขาเต้นหลายเจ้าของก็เมื่อยนำเขานะ มีพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี หลายคนทักมาถามบ่าวโทนว่า เอ๊ะม่วนขนาดเนาะเต้นเด้าแงบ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 โอ้ย อันนั้นแฝดผมครับพี่น้อง แฝดผมตัวครับ ผมมีแฝดเด้ ผู้ชายสองร่าง ร่างหนึ่งก็ม่วน ร่างหนึ่งก็เมา ร่างหนึ่งก็เฮฮาจั่งซี้นะ ครับบรรยากาศ ท้องไร่ท้องนา หมอกในไอ้หญ้าในเขาจั่งซี้นี่ เปียกครับ หมอกยามคืนมันแห้ง เบิ่งแดดอ่อนๆยามมื้อเช้าจั่งซี้ เปิดโซลาร์เซลล์ยังสิไหลอยู่เดะนั่น <laughs> เปิดไว้หั้นล่ะครับ มาครับมาเบิ่งควายแคระ หลายคนถามว่ามันแคระจริงไหม มันเป็นควายกระเทินครับพี่น้อง นี่ มันสิแคระก็บ่แคระ มันสิใหญ่ก็บ่ใหญ่นะพี่น้อง มันเป็นควายกระเทินครับ ถ้าเป็นควายแคระนี่พ่อพันธุ์หลักเลยเดะนี่ <laughs> ตั้งชื่อว่าจั่งใดดีพี่น้อง ดุกดิกก็มีแล้ว โดโด้ก็มีแล้ว กระดึบก็มีแล้ว ตูหลู ทองพูน ทองทาน ทองแท้ ดอกเตอร์สมพงษ์ อ่ะ คิดบ่ออกครับ ควายกระเทิน อ้าว ว่าไงหนู เมื่อคืนฟังลำเพลินละดิ นอนนะ หื นอนแบบมีความสุขเลยนะ นอนไปฟังลำไปเนี่ย หื แหม พวกสัตว์เลี้ยงแต่ละชนิดนี่มันสิรู้ รู้ รู้ภาษา รู้ความอยู่เดะพี่น้อง เวลาเราเว้า เวลาเราเล่นมันก็ เออ มันก็เล่น มันก็ม่วนนำเรานะ เราพาเฮ็ดหยังมันก็เฮ็ดเดะ ถ้าแม่นมันเฮ็ด ถ้ามันบ่เฮ็ดแสดงว่ามันบ่ฟังบ่รู้เรื่องนั่นล่ะ นี่คือสองทองนี่ บ่ต้องเลย กินแล้วบ่ต้องมาฮ้อง อยู่ซื่อซื่อแดดบ่ทันออก <coughs> แดดออกก่อนจั่งค่อยออกมา อืม ฮ้องอยู่หั้นล่ะ ตะดึง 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 มา มานี่ ตะดึง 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 ตึงตึง ตะดึง ตึงตึง ตะดึง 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 เบิ่ง เบิ่งเพิ่นเคิม <laughs> เพิ่นเคิมเพิ่นพี่น้อง ทองแท้ ทองทาน เบิ่งทองทานพี่น้อง เป็นแพะที่มีสีเดียวหมดทั้งตัวครับ ไม่มีแต้ม ไม่มีด่าง เนี่ย เป็นแพะที่บ่มีสีแต้มสีด่างเลยครับ น้ำตาลล้วนๆครับ แล้วก็น้ำตาลเงางามพร้อมเลยพี่น้อง ขนสีเงาสีงาม น้ำตาลล้วนๆเบิ่ง ติดใจมือเฮาลูบ เป็นแม่พันธุ์ที่สมบูรณ์แฮงครับ เป็นตัวนี้ ตัวนี้เป็นแม่พันธุ์ที่สมบูรณ์แฮง ร่างกาย รูปทรงปราดเปรียว ร่างกายแข็งแรง แล้วก็สีนี่คือ ถ้าแม่นงัวเขาก็ว่างัวเลือดร้อยครับ เนี่ย เบิ่งเพิ่น เบิ่ง โอ้ย อย่าสิม่วนหลายนะ เบิ่งนี่ เบิ่ง เฮาเกาอยู่เฮาเกาอยู่ซื่อเพิ่นก็หมุนไปเรื่อยแหมคือกันกับให้เกา ให้เกาอ้อมไปเรื่อยอะนะ อ่ะ ตัวนั้นคือกันเด้ ตัวนั้นก็มักให้เกาหน้าเกาคางไง เบิ่งเบิ่งเด้อ เบิ่งเพิ่นเคิ้ม เบิ่ง ฮางนี่คือเอาไว้ใส่หญ้าสดครับเวลาสับ แต่ว่าตอนนี้หญ้าสดบ่ทันได้ไปซื้อครับหญ้าสดหมด เราก็เลยบ่ได้ให้น้องกินหญ้าสดให้น้องออกมากินหากินในกันแท้ครับ กับเฟืองแห้งแล้วก็ หัวอาหารครับแค่นั้น สังเกตได้ครับพี่น้องว่าสุขภาพเพิ่นดีแค่ใดเราสังเกตแค่ขี้เพิ่นครับเนี่ย ถ้าขี้เป็นเม็ดแบบนี้คือแพะสุขภาพดีครับท้องบ่อืดท้องบ่เสีย ขี้เป็นเม็ดลูกก้อนนะครับพี่น้อง นี่คือบ่ทันได้เก็บเมี้ยนเลยครับนี่ ปกตินี่ว่า เพิ่นสิ ขี้เป็นขี้งัว ขี้เป็นขี้งัวแล้วก็ คือกันกับขี้เหลวน่ะนะถ่ายเหลว ท้องเพิ่นบ่ดีครับ นี่คือตอนนี้คือ เราก็เลี้ยงแบบกึ่งธรรมชาติเนาะครับเนาะปล่อยเพิ่นมื้อละ สามสี่ ชั่วโมง สุขภาพดี สุขภาพกายดีสุขภาพใจดีครับพี่น้อง ขอบคุณทุกกำลังใจครับขอบคุณพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี ครับ ฝากกด Subscribe กดไลค์กดแชร์ครับช่องทองพูนแบ้น้อยน้องอุ๋งอิ๋งครับเป็นกำลังใจให้กับน้องๆและทีมงานหลังบ้านครับฝาก ช่องป้าวันแม่บ้านน้องอุ๋งอิ๋งครับป้านางแม่บ้านน้องอุ๋งอิ๋งครับ ท่านใดสนใจวัตถุมงคลหลวงปู่หมุนแอดเฟซบ่าวโทนมาครับชายอิสระวงเล็บไมโครซิตี้ครับ หรือว่าทักเฟซทักไลน์มาครับศูนย์ แปด สาม เจ็ด เก้า สอง ศูนย์ ห้า สาม แปดครับ ผู้ใดสนใจที่สิไปงานปิดวงเนาะครับเนาะติดต่อ Facebook ครับปาโก้นรากุลทัวร์ครับอุบลราชธานีสามร้อยห้าสิบบาทต่อคนครับไปกับ แถมเสือหนึ่งโต้ครับ สำหรับคลิปนี้ไว้สำนีสกอนครับพี่น้องเดี๋ยวพบกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับ